สวัสดีค่ะ สวัสดี ช่วงสายๆของวันนี้ ก็อยู่ที่สวนแห่งความสุขนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ทำรั้ว ค่ะ ก็ จ้างให้ผู้รับเหมาเข้ามา ทำนะคะ ก็ได้ประมาณ แปดเก้า วันแล้วค่ะ ที่เริ่ม ขุดเสาลงหลุมนะคะ ที่จะทำรั้วตาข่าย ตอนนี้ก็ ยังได้ประมาณแค่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากค่ะ คนงานก็ไม่ค่อยไหวกันเนาะ เพราะมันเป็นงานทำกลางแดด มามาขาดขาดหายหายกัน <laughs> ก็พอเข้าใจนะคะ ยิ่งลำปางขึ้นชื่อว่า อากาศร้อนมาก อ้อยเอง อ้อยวันนี้ได้มาก็มาช่วยกัน ลงกล้วยที่สวนค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ปลูกได้ สี่ห้า ต้นแล้ว ก็ทยอยลงไปเรื่อยๆนะคะ กล้วยที่ลงก็เป็นพันธุ์ กล้วยน้ำว้า ปากช่องห้าสิบค่ะ น่าจะลงได้สักประมาณ หกสิบกว่าต้นแล้วค่ะ แต่ยังไม่เต็มพื้นที่นะคะ แต่ละต้นเราเพาะ จากที่บ้านมา เราเลี้ยงเอามาจากต้นแม่ที่เราปลูกที่บ้านนะคะ แล้วเพาะไว้ในถุงดำ พอเขาโตได้สักระยะหนึ่ง มันก็ พอดีกับการที่เราขุดสระ ขุดทำโคกหนองนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามา แล้วก็เขาแข็งแรงพอที่จะเอามาลงในดินที่สวนนี้ได้ เราก็เริ่มทยอยเอามาลงกันค่ะ วันนี้ก็ทำกันสองคนกับแฟนค่ะ ปลูกกล้วย ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบนะคะ แค่ไหนแค่นั้น เพราะว่าเราก็ แฟนเองเขาก็มีงานประจำอยู่ อย่างวันนี้เขา เป็นพนักงานกะเนาะ อย่างที่เคยพูดไป วันนี้เขากะบ่าย เขาเข้ากะบ่ายตอนสี่โมง ช่วงเช้าๆก็จะมีเวลา มากหน่อยก็จะ มาที่สวนกันนะคะ เพื่อมาปลูกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝีมือของแฟนทั้งนั้นที่ปลูกกล้วยนะคะ อ้อยก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆเนาะ เราแรงผู้หญิง ก็พอทำได้ค่ะ แต่จะให้ทำแบบ ถึกและบึกบึนเหมือนผู้ชายเนี่ยมันก็คงไม่ไหวนะคะ ช่วยๆเขาได้ตรงไหนก็พอช่วยได้ก็ช่วยไปอะค่ะ วันนี้น่าจะเห็นแฟนบอกว่าน่าจะปลูกได้สักสี่ห้าต้น เพราะเดี๋ยวจะต้อง กลับกันแล้วค่ะ เพราะมีธุระที่บ้านต่อ แฟนก็จะต้องไปขุด หน่อกล้วยที่มันเกิดจากต้นแม่นะคะ แล้วก็เอาลงถุงดำ แล้วเราก็ขนมาไว้ที่สวนกัน ซึ่งช่วงนี้ก็ทยอยขนมากันเยอะแล้วค่ะ ต้นไม้ เยอะแยะมากมายเลย ที่เราเพาะไว้ที่บ้านน่ะนะคะ แล้วก็เพื่อเตรียมที่เพื่อที่จะเตรียมมาไว้ที่สวนกัน มาปลูกที่สวนนะนะ ทยอยเอามากันเยอะแล้วค่ะ ส่วนเรื่องรั้วเนี่ย อ้อยไม่สามารถกำหนดได้นะคะว่าเขาจะเสร็จกันเมื่อไหร่ คือมันมีปัญหาตรงที่ว่า คนงานนะคะหายากมาก ผู้รับเหมาเขาก็พยายาม หามานะคะ แต่ว่า มันร้อนเนาะ เขาก็จะ มาทำกันแค่วันสองวันแล้วเขาก็หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงว่าคนงานนะคะ ผู้รับเหมาเขาก็จนใจไม่รู้จะหาที่ไหน พยายามจ้างเด็กมา พวกวัยรุ่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มาทำกันแค่วันสองวันเขาก็ไม่ไหวกัน เขาบอกมันหนักมันเหนื่อย แล้วใช้เครื่องขุดมันก็ขุดยากค่ะ ขุดไม่เข้า ดินที่นี่มันเป็นดินนานะคะ มันจะขุดเข้าเป็นบางจุด ก็ต้องใช้แรงคนขุดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็หนักพอสมควรเนาะ บางคนก็คือ เข็ดเลยมาทำวันสองวันก็ไม่มาอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันควรจะต้องเป็น หนุ่มฉกรรจ์น่ะนะคะ ที่แข็งแรงด้วยนะคะ ที่ต้องทนแดดทนฝน ทนแดดทนร้อน เพราะมันร้อนจริงๆค่ะ ในอย่างช่วงกลางวันจริงๆร้อนมากๆช่วงบ่ายเนี่ยอ้อยบางทีอ้อยก็ไม่ได้มาเลยนะคะ เพราะว่ามันมันร้อนที่ที่นาของเราที่สวนนี่แหละอะมันก็มีต้นไม้ใหญ่ต้นเดียวอะค่ะ ต้นเนี้ยต้นเดียว นอกนั้นก็คือ แบบมันโล่งหมดเลยอะมันไม่มีต้นไม้ใหญ่พอให้ชื่นฉ่ำหัวใจให้ชุ่มชื่นหัวใจเลยมันร้อนเหมือนกับทำงานกลางแดดตลอดอะค่ะ ถ้าไม่แข็งแรงจริงๆไม่เป็นเด็กหนุ่มชายฉกรรจ์จริงๆเนี่ย มันมันทำยากค่ะ มันทำได้นานอะ บางคนเขาก็มาทำกัน ส่วนใหญ่จะได้คนแก่ที่เขาเคยทำมานะคะ มาช่วยขุดให้ก็อย่างว่าเนาะ แรงคนแก่ ก็นะ บางคนทำจนกลางคืนมา เลือดกำเดาไหลอย่างเงี้ยค่ะ เขาอีกวันนึงเขาก็ไม่มากันแล้วค่ะ มันมันไม่ไหวจริงๆ เครื่องขุดมีก็จริงนะคะ แต่ว่าขุดไม่เข้าอะค่ะ ดินบางจุดนี่ต้องใช้แรงคนขุดอะ มันถึงจะขุดได้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวอ้อยพาชมไปนะคะ ตรงนี้ที่ว่าเขาทำกันตอนนี้กำลังตั้งเสา เสาที่อ้อยใช้ก็เป็นเสาอัดแรงนะคะ เสาคอนกรีตอัดแรงนะคะ มันจะแข็งแรง แข็งแน่นหน่อยนะคะ แล้วก็เราก็ อ่ากลบด้วยปูนซีเมนต์นะคะ เทราดปูนซีเมนต์ที่หลุม มันจะได้แข็งแรงทนทานเนาะ ค่ะเขาก็ทำได้ประมาณไม่น่าจะถึงร้อยต้นนะคะ เสาที่นี่จะใช้ประมาณ สองร้อยกว่าต้นนะคะ พื้นที่มันประมาณสี่ร้อย เมตรนะคะ ความห่าง หนึ่งจุดแปด เมตร ต่อระยะเสาแต่ละต้นนะนะคะ ก็ ตอนนี้ไม่น่าไม่แน่ใจว่าจะถึงร้อยต้นหรือยังนะคะ เพราะใช้แรงคนขุดเนาะ นะคะก็ก็เริ่มไปขุด ขุดขุดกันไปถึงข้างหลังโน้นแล้วล่ะค่ะ ถึงใกล้ๆโน้นนะคะที่มีคนเดิน คนงานก็จะหายากมากันแค่ สามสี่คนแค่นี้ค่ะ มาไม่เยอะ เห็นผู้รับเหมาเขาบอกว่า หาคนมายากมากค่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นงานกลางแดดเนี่ย คนไม่ค่อยสู้กันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยพาไปดู คนไม่ค่อยสู้กันค่ะ เขาบอกมันร้อนเขาไม่เอา แต่ถ้าเกิดเป็นงานที่แบกปูนอะไรเงี้ยแต่อยู่ในร่มเนี่ย เขาเอากันนะคะ เราก็เลยแบบอืมเข้าใจนะมันร้อนจริงๆอะค่ะ เห็นใจเขานะคะ ก็เลยบอกผู้รับเหมาไปไม่เป็นไรค่อยๆทำไป เอาเท่าที่เราไหวเนาะบางวันเขาก็ไม่ได้มาเพราะเขาบอกว่าเขาหาคนงานไม่ได้เลย คนงานไม่มาเลยอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้เขาว่าเขาต้องคอยไล่ไปติดต่อ คนงานต่างๆมานะ มาแต่ละคนจะไม่ซ้ำหน้ากันเลย เพราะเหมือนจะเข็ดอะ มันร้อนมันเหนื่อยมันหนักเนาะขุดดินนาอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่า เจอตรงส่วนที่เป็น ดินนาปุ๊บเนี่ย ไม่มีคน เอาเลยค่ะคือขุดมันมันมันหนักมากมันเหนื่อยมากค่ะเขาบอกมันขนาดเด็กวัยรุ่นน่ะ ชายฉกรรจ์เลยนะคะที่เขาพามา เมื่อสองสามวันที่แล้วอ่ะมาได้วันเดียวอีกวันหนึ่งชวนมาอีกบอกว่าไม่มาแล้วเขาบอกงี้ มันร้อนแล้วก็ดินแข็งเขาบอกเขาไม่ไหวกันนี่คือเด็กวัยรุ่นประมาณ ยี่สิบต้นๆนะคะตัวใหญ่แรงดีนะคะ ยังยังไม่ไหวกันเลยอะค่ะ วันนี้ก็เลยได้แต่คนมีอายุมาทำงานกัน ก็คือสี่สิบห้าสิบไปทั้งนั้นนะคะ เราไม่รู้จะหาคนงานที่ไหนเพราะคนเขาค่อนข้างที่จะ เลือกงานอยู่เขาบอกว่าถ้ามันเป็นงานในร่มเนี่ยเขาเอานะเขามาทำกันนะคะแต่นี่มันไม่มีร่มให้เขาอยู่กันเลยค่ะเนี่ยต้องกางร่มกางอะไรกันเอา ก็เห็นใจเขาอะค่ะ นะคะ ตั้งเสาได้มาถึงแค่ตรงนี้นะคะเพราะตอนนี้กำลังเริ่มขุดกันอยู่ขุดไปเรื่อยๆน่าจะขุดไปถึงข้างหลังแล้วนะคะ ที่คนนั่งกันตรงนั้นที่กางร่มกันไกลๆนะคะน่า น่าจะขุดกันถึงตรงนั้นแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ตั้งเสา อันนี้มาทำกันสี่ สี่คน สี่ห้าคน จะมีผู้รับเหมาเสื้อสีส้ม อ่า แล้วก็จะเป็นคนงาน มันหาคนไม่ได้จริงๆ เข้าใจนะเนาะ งานมันกลางแดดจริงๆ อย่างอ้อยตอนนี้มายืนถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ย ก็ร้อนมากเลยนะคะเนี่ย นี่น่าจะสักประมาณ สิบโมงได้อะ แดดนี่แบบอย่างร้อนแรงเนาะ ลำปางนี่สุดโหด โหดจริงๆค่ะลำปาง ร้อนมากๆ เป็นจังหวัดที่ร้อนที่สุดในประเทศไทย แล้วเราก็ดันมาทำ รั้วช่วงเดือนหน้าร้อนอีก <laughs> คือเรื่องของเรื่องเนี่ย เราขุดโคกเสร็จกันเดือนกุมภาไงคะ พอมีนาเราก็นะ ติดต่อให้คนเขามา ทำรั้วเลยอะค่ะ เพราะว่ามันจะได้เป็นสัดเป็นส่วนเนาะ ให้มันเสร็จๆไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วต่อไปเราจะได้กะระยะในการปลูกต้นมงต้นไม้ตรงไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเอาของมีค่ามาไว้อย่างเช่นพวก เครื่องจักรต่างๆ หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือการเกษตรเนี่ย เรายังมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ เรายังรู้สึกสบายใจ แต่ถ้าโล่งๆอย่างเงี้ย แฟนก็ไม่กล้าค่ะที่จะเอา เครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์การเกษตรที่มันมีค่ามีราคามาตั้งวางไว้เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะนะคะ มันเข้าออกที่เราได้หมดอะค่ะ ถ้าเกิดที่ไม่มีรั้ว ก็เลยว่าเออทำรั้วป้องกันไว้ก่อนเนาะ เผื่อขนของขนอะไรมา มันก็จะได้สบายใจไปอีกเปลาะนึงว่าเออ มันยังมีความปลอดภัยในการ safety ได้อีกชั้นหนึ่ง <laughs> ค่ะ ช่วงนี้ก็เนี่ยค่ะ ต้นกล้วย ทยอยปลูกกล้วยนะคะ พืชอย่างอื่นนี่ยัง ยัง ยังไม่ได้ปลูกเลย แต่เดี๋ยว กะว่าจะลงมะพร้าวนะคะ เพราะมะพร้าวนี่ก็สั่งซื้อมาละ ต้นกล้ามะพร้าวนะคะ สั่งซื้อเป็นมะพร้าวพันธุ์ต้นเตี้ยค่ะ จากบ้านแพ้ว มะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็เดี๋ยวทยอยลงไปเรื่อยๆ มันจะได้ร่มสักทีค่ะ จะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีร่มเงาซะบ้าง เดี๋ยวก็จะมีการจัดแต่งสวนอีกเยอะอยู่ค่ะ อ้อยก็กะว่า จะจัดแต่งสวนให้สวยๆ ให้มันร่มรื่นเนาะ ตอนนี้ก็คือค่อยๆทำไปค่ะ ค่อยเป็นค่อยไป ตามกำลัง ตามเวลาที่มี นะคะ ก็จะเป็นกล้วยนะคะที่เราลงกัน ห่างความห่างของต้นกล้วยแต่ละต้นนี่ประมาณสี่เมตรนะคะ แฟนเขาบอกให้ระยะห่างสี่เมตร ดูสิดูต้นนั้น ใบเหี่ยวหมดเลย แต่มันก็แทงยอดตรงกลางมาได้ โอเค น่าจะรอดอยู่ อืม จะแทงใบใหม่ออกมา ดูใบเก่าดิ เหี่ยวเลยเฉาเลย ช่วงนี้น้ำมาค่ะ น้ำมาเยอะจากคลองชลประทานหน้าที่ดินน่ะนะคะ เราก็ปั๊มเต็มที่เลย ปั๊มเต็มที่เข้าคลองไส้ไก่ และต่อจากคลองไส้ไก่เราก็เอาไปบ่อสระใหญ่ บ่อสระใหญ่ก็ไป บ่อเล็กข้างหลังแล้วค่ะ แล้วก็ไปต่อคลองไส้ไก่ข้างหลังอีก รู้สึกเห็นแฟนว่า ทางชลประทาน
ผสมปุ๋ยไอ้เตี๋ยวไข่ใส่แล้วก็ยูเรียนนะขายได้เกียร์เป็นเงิน
ไอ้อย่างก็เจ้า
ผสมปูนก็ไอ้ไข่เองนะ
อ๋อ
เสียไอ้ มะละกอนะ
อ๋อเจ้า <laughs>
เนี่ยได้ใหญ่ๆขาย
เจ้า งามพอดี ผู้รับเหมาเซลล์ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็ เนี่ยคลองไส้ไก่ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ แต่ก็จะถูกสูบ ถูกสูบไปนะคะ ถูกสูบไปสระใหญ่ สระใหญ่ก็ใกล้จะเต็มละ แต่ยังเหลืออีกประมาณเมตรนึง <laughs> ส่วนคลองไส้ไก่ข้างหลังอ่ะยังแห้งอยู่ กำลังสูบเข้าไปค่ะ ช่วงนี้ต้องกอบโกยน้ำให้มากที่สุด เพราะว่าเห็นแฟนว่าอ่าเดือนเมษาเขาจะปล่อยมาอีกรอบหนึ่งอะนะคะ แล้วหลังจากนั้นทาง ชลประทานเขาจะไม่ปล่อยน้ำละ ก็ต้องเลี้ยงดูตัวเอง อาจจะรอน้ำฝนหรือรออะไรยังไง เดี๋ยวดูอีกทีนึง แต่เราก็พยายามกักเก็บน้ำให้มากที่สุดนะคะ อันนี้ก็ใช้ทั้งปั๊มโซลาร์เซลล์ ทั้งปั๊มน้ำมันนะคะ ส่งพลังช่วยกันปั๊มเข้ามาให้มากที่สุดอะค่ะ ปั๊มโซลาร์เซลล์ ชอบมากเลยอะ ตัวแค่พันเก้าร้อยเก้าสิบอะค่ะ แข็งแรงมากเลยดูเขาปั๊มน้ำดิ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ตรงโน้นนะคะ ไกลๆตรงนั้นนะคะ สองแผง ปั๊มน้ำเข้ามา เนี่ยแรงมากเลยน้ำแรงจริงๆ อืม ช่วงนี้แฟนก็ติดสปริงเกอร์แล้วค่ะ ให้กับต้นกล้วยมันก็เบาแรงเราเนาะ ให้มันยืนรดนี่ไม่ไหวอะค่ะ มันเยอะ พื้นที่มันกว้างด้วย แฟนก็พยายามต่อสปริงเกอร์ให้ให้ ยาวไปให้ได้ทุกต้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสายยาง สายยางแล้วก็อ่า มีตัวจุกอะจุกที่แบบ ให้น้ำออกอะค่ะ ให้มันตรงกับแต่ละต้นเนี้ยค่ะ น้ำก็แรงแรงมากๆเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าใช้ปั๊มน้ำมันอะ แล้วมันแรงมากเลยอะจะเห็นความชื้นของหน้าดินนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย น้ำมันจะออกเนาะ เนี่ยมันต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะคะ ประหยัดเวลาของเราด้วย เพราะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา ที่จะทำงานเกษตรได้เหมือนคนอื่นเขา เราไม่ได้ทำได้เต็ม full time เหมือนคนอื่นเขาเนาะ เพราะเรายังมีงานประจำทำกันอยู่อะค่ะ ก็ต้อง มีตัวช่วย มันสะดวกประหยัดเวลาประหยัดแรงด้วยค่ะ แฟนบอกว่างานที่สวนมีอะไรทำเยอะแยะมากมาย มันก็จริงนะคะ ยิ่งอ้อยกับแฟนก็เป็นมือใหม่กันทั้งคู่นะคะ เราก็ไม่เคยทำสวนกันมาหรอก ก็เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราตั้งใจทำสวน ก็ศึกษามาเป็นปีนะคะ ศึกษาเกี่ยวกับการขุดโคกหนองนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ไปเรียนที่ไหนนะคะ ศึกษาด้วยตนเองจาก YouTube จากโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่านให้เยอะแล้วก็ได้ทฤษฎีอะค่ะ เอาพูดง่ายๆ ปฏิบัติเนี่ยเพิ่งจะได้ลงมือปฏิบัติกัน แต่ของเราตรงนี้ก็จะเป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะคะ เพราะเริ่มทำปุ๋ยอินทรีย์กันเยอะแล้วค่ะ ทั้งปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยพืช ปุ๋ยพืชผักอะไรพวกนั้นต่างๆค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์วัตถุนะคะ ก็ทำกันกันค่ะ ที่บ้าน ทำที่บ้านแล้วก็ขนมา ตะกี้ก็ตอนปลูกกล้วยก็เอาปุ๋ยลง เอาปูนขาวลงก่อนนะคะ ขุดหลุมเสร็จเอาปูนขาวลงก่อน แล้วก็เอาปุ๋ยลงตาม แล้วดินกลบนิดหน่อย แล้วก็เอาถุงดำที่เราใส่กล้วยปลูกไว้อะนะคะ เอาลงทั้งถุงทั้งกล้วยเลย กรีดกรีดให้ถุงดำมันแตกๆหน่อยค่ะ นั่นแหละ แล้วก็กลบดินห่มฟาง แล้วก็อ่ารดน้ำค่ะ มันร้อนเนาะ ฉะนั้นงานมันจะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ <laughs> ร้อนจริงๆค่ะเนี่ย ตัวนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ตัวนี้นี่จะปั๊มน้ำตัวนี้เข้าไปสู่คลองไส้ไก่ทางด้านหลังโน้นค่ะ นั่นค่ะ ตัวนี้ก็ทรงพลังเหลือเกิน แบบยอมรับว่าใช้งานหนักมากนะคะ ปั๊มน้ำตัวนี้สุดๆเลย คือทำปั๊มทั้งวันเลยนะคะเนี่ย เขาก็ก็ไม่เห็นเขาน็อกนะ พอน้ำมันหมดก็เติมน้ำมันอีก น้ำมันหมดก็เติมน้ำมันอีกอะค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่แบบอย่างกลางคืนเงี้ย เราออกจากสวนประมาณสักสองทุ่ม แฟนก็จะเติมน้ำมันทิ้งไว้ให้ ก็ไม่รู้นะคะว่าเขาจะอยู่ได้ถึงกี่ชั่วโมง พอน้ำมันหมดเขาก็จะดับไปเองนั่นนะคะ เป็นการพักเครื่องของเขา แล้วพอเช้ามาเนี่ย แฟนมา ก็จะมาเอาน้ำมันเติมใส่ให้อีก ถ้าเกิดวันไหนไม่รีบกลับอยู่ที่สวนตลอดทั้งวัน ก็จะเติมคอยเติมน้ำมันให้ตลอดอะค่ะ เขาก็ทำงานของเขาได้เรื่อยๆนะคะ ยังไม่เห็นน็อกนะ ตั้งแต่ปั๊มน้ำมาได้ อู้ ตั้งแต่ขุดโคกเสร็จเลยเสร็จอะ เกือบเดือนแล้วอะค่ะ ยังไม่เห็นน็อกนะคะ คือใช้งานเขาหนักมาก ยัง ยังไม่เห็นเขาน็อกสักตัวเลยนะคะ ยังใช้งานได้ดีอยู่ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ปั๊มตัวใหม่นะ เป็นปั๊มมือสองนะคะ แฟนเขาอะไรอ่ะ เขาประมูลมาค่ะ จากร้านที่เขาขาย เครื่องอะไหล่การการเกษตรมือสองจากญี่ปุ่นนะคะ แฟนเขาจะประมูลมานะคะ สภาพเครื่องยังดีแข็งแรงใช้ดีอยู่มากเลยค่ะ ตัวนี้รู้สึกแฟนประมูลมาได้ประมาณสัก เอ๊ะ กี่พันเนาะ ไม่เกินห้าพันนะคะ ถ้าอ้อยจำไม่ผิดอ่ะ อืม แต่โอเคเลยค่ะ แข็งแรงใช้งานดีมากค่ะ เป็นเครื่องนำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะคะเนี่ย อืม อืม ไม่ได้อัดคลิปนานเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มาสวนเลยอ้อยอะ ห้าหกวันที่ผ่านมานี่คือไม่ได้มาสวนเลย มีแต่แฟนมา แล้วแฟนก็บอกว่า <laughs> งานมันไม่ค่อยเดินไปถึงไหนเท่าไหร่ เสาก็อย่างว่าเนาะ งานรั้วงานอะไรอย่างเงี้ย มันช้านิดนึง อันนี้เป็นต้นขนุน ต้นนี้ก็โตของเขานะใบสวยใช่ใบใหญ่สวยใช่ ถ้าจะได้ปุ๋ยข้างล่างและได้ดินดีขึ้นใบสวยเลยค่ะ ตอนที่อ้อยอ่ะ เอาใส่ปุ๋ยดำ ใส่ถุงดำนะคะ ใบยังไม่ใหญ่อย่างนี้นะ พอมาปลูกลง ลง ลงดินเนี่ย ได้สักเดือนเนี่ยใบใหญ่เลย ใบใหญ่สวยเลย อืมทั้งสวนนะคะ มีต้นไม้ต้นเดียว เป็นที่พักร่มร่มเงาของเรา โอเคค่ะเพื่อนๆ ยังไงเดี๋ยววันนี้อ้อยต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นานแล้วยาวแล้วเนาะ ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นใหม่รั้วสวย อ่า ทำได้มากขึ้นกว่านี้ไงเดี๋ยวอ้อยมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ งั้นคลิปนี้ต้องขอตัวไปแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ